ครับ
ค่ะวันละกรีน อี พี นี้มี product กินกินอะไรมาแนะนำให้รู้จักนะคะโปรดติดตาม ตามกันนะคะรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์รายการของเราด้วยนะจ๊ะจะได้มีโอกาสและก็มีเวลาไปสร้างสรรค์ product กินกินมาหามาให้ดูมาให้ชมมาให้กดไลค์กันต่อไปด้วยจ้า
โอ้โหพูดในหนึ่งประโยคแบบไม่หายใจ แบบไม่หายใจเลย
โอเคค่ะ product ที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ทีมงานค่ะทีมงานมาเลยค่ะ
มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับตาดาดาทามทามทามทาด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 า
แต่ดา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 
ตึ๊ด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 
ดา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  ดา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 
เออทีมงานนี่สนุกกับเราอยู่ครับพี่ งง
ข้าง
ข้างหลังนี่
พิธีกรคู่ก็คือแบบ
ตาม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 
ข้างหลังคือ
ตามตามโอเคอ่ะ
โอเคค่ะ product วันนี้ค่ะเฮ้ยแก
โอ้ยเวอร์มาก
เฮ้ยมันยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเวอร์มากอี พี ที่หกแล้วนะครับก็จะเป็นถุงเลยครับผม
แกแต่ว่า story เรื่องราวมันแตกต่างกันไง
ทำไมทำไม มามามาเออ
อี พี ก่อนๆเนี่ยเราพูดแบบเออมี product ที่ทำมาจากถุงปูนบ้างถุงพลาสติกบ้างขวดพลาสติกบ้างวันนี้รับรองว่าทุกคนเนี่ยเดาไม่ถูกแน่นอนว่ามัน
ใดๆเออบ้าง เดาไม่ถูกทุกคนเดาไม่ออกแน่ๆมันคือถุงล้างไตอ่ะไม่มีทางหรอกไม่มีทางมันยังไงก็เดาไม่ออกมันคืออะไรพี่ลี่บอกเข้าไป
มันคือ แกมันคือถุงล้างไตอย่าง
โอ้โห
วันนี้นะคะเป็น product recycle เป็น product กระเป๋ารีไซเคิลอีกแล้ว
อืม อืม
เก่งรีไซเคิลเก่ง product กระเป๋าเก่งเรียนเก่งน้องเก่งกินเก่งรีไซเคิล
รีไซเคิล เก่ง เก่ง กินเก่งพี่เก่ง เก่ง
upcycle
เก่ง เก่ง เอาไปอ่ะ
วันนี้ product นำเหนอก็คือ upcycle มาจากถุงน้ำเกลือล้างไต
เดี๋ยวเราซี่
ถุงน้ำเกลือล้างไตคืออะไรคะเพราะว่าส่วนตัวรู้จักแต่ ถุงน้ำเกลือทั่วไป
มันคือมันจะเป็นแบบมันจะหนากว่าเพราะมันต้องสะอาดมากไอ้น้ำที่เราเอาไปล้างไตเนี่ย
มันจะมีความเหนียวความหนามากกว่าแล้วก็อายุการใช้งานอายุการย่อยสลายเนี่ยก็คือจะนานกว่ามากอันนี้กระเป๋าใบนี้นะคะก็เล็งเห็นถึงคุณสมบัติของ
ใช่ ใช่ ใช่
material ของถุงน้ำเกลือล้างไตนะคะก็เลยเอาถุงน้ำเกลือล้างไตที่แบบว่าเกิดขึ้นและเป็น
อืม
single use plastic เนี่ยแทนที่จะทิ้งไปเนี่ยก็เอาสิ่งนั้นมา
อืม อืม
upcycle กลายเป็นกระเป๋าใบนี้นั่นเอง
อืม พวกผลิตภัณฑ์ที่เอามา upcycle แล้วแบบมันยังคงแบบมีลวดลายอันเดิมอยู่เนี่ยมาใส่มันดูแบบดูคลาสสิกมันดู
อืม
unique มันดูแบบเป็นหนึ่งเดียวมีชิ้นเดียวประมาณนี้
ใช่ใช่ อย่าง product อันนี้นะคะที่เราเอามาให้เพื่อนๆดูก็คือเป็นที่ใส่ของอเนกประสงค์เราสามารถที่จะใส่เป็นแบบว่าแท็บเล็ตเล็กๆหรือว่าของพกพาต่างๆใส่ชาร์จใส่อะไรเอ่ยได้อันนี้มีความแข็งแรงทนทาน
อืม อืม ใช่ ใช่
ถุงน้ำเกลือล้างไตเนี่ยไม่ได้เอามาแค่เรียกว่าตกแต่งภายนอกนะคะข้างในก็ยังมีด้วย
อืมเป็นองค์ประกอบของเขา
เนี่ยก็ สามารถเอามาเย็บได้คือเรียกว่าใช้แทน material พลาสติกได้เลยหรือว่าใช้แทน
อืม
material ไนลอนได้เลยนะคะแกคิดดูว่ามันหนาขนาดว่าแบบได้ได้เย็บแล้วแบบมันยังคงรูปเดิมอยู่อะไรเงี้ย
อืม ให้มันหนาจริง มันหนาจริงมันหนาจริง
เออใช่ประมาณนี้ถ้าใครสนใจอยากที่จะอุดหนุนหรือว่าอยากที่จะลองหามี
อืม
item แล้วเวลาแบบเดินไปถามแบบเฮ้ยแกกระเป๋าแกรีไซเคิลมาจากอะไรอ๋อแกเอามาจากน้ำยาล้างไตเวอร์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 มากอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
โอ้ยงงเวอร์ <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลยค่ะก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไหนคะพี่ตูต้า
แน่นอนครับถ้าจะหาซื้อนะครับก็ซื้อได้ที่อะไรครับ Scrap Shop นั่นเองนะครับเข้าไปที่ Instagram นะครับหรือว่าไปที่เพจของเขาได้เลยนะครับ Scrap Shop
ได้ค่ะแล้วก็มีหน้าร้านนะคะอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ Scrap Shop สามารถเดินเข้าไปเลือกสรรได้เลยก็คือเขาแบบไม่ได้มีแค่กระเป๋าใบนี้พี่ต้าเขายังมีเป้มีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้เลย
อืม อืมอืม
ก ระป๋อง เอ้ยไม่ใช่กระป๋อง กระเป๋าใส่เหรียญใส่แหวนใส่บัตรอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีหมดเลย
เออ เฮ้ย ใช่พี่แล้วก็อันเนี้ยมันมีมันจะมีฟังก์ชันเยอะมากเลยคือมันเป็นเหมือนเอาไว้เหน็บตรงกางเกงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันเปิดได้สองที่เวอร์มากดูเปิดตรงนี้ก็ได้บางทีเบื่อเบื่อวันไหนเบื่อเบื่อก็เปิดตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้เห็นปะ
อืม เฮ้ยมันยังไงเวอร์ เลิศและไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอะพี่ตูตา
สองที่ เขียวๆนี่นะครับง่ายมากเลยครับเขียวๆนี่คืออะไรพี่ลิลลี่
เขียวๆอันเนี้ยเขาบอกว่ามันทำมาจากตัวเศษพลาสติกที่เหลือใช้จากการทำเสื่อค่ะ
เออ
มาเอาเป็นหนึ่งในเรียกว่าองค์ประกอบในการผลิตกระเป๋าใส่เหรียญกระเป๋าใส่บัตรนี้ขึ้นมาด้วย
อืม อืม
เก๋จริง
ใช่อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงพี่ลี่จริงๆแล้วว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยถ้าเรามาใช้อย่างเงี้ยมันจะดูแบบเอ้ยมันจะใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันใช้ได้นะครับสะอาดมากนะครับดีมากจริงๆใช่
อืม อือฮึ กระบวนการออกแบบของเขากระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยเรียกว่า clean แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเรียกว่าไม่มีสารปนเปื้อนอะไรมาปนเปื้อนเลยนอกจากนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
ทางทีมงานของเราค่ะ ทางข้างล่างส่งมา
อืม
ส่งมาอันนี้เธอมันคืออะไรไหนลองไหนตูต้าลองดูซิ
โหใหญ่มากใหญ่มาก อันนี้เหมาะกับการที่เราไปแบบเป็นสายแคมป์อะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าไปโรงเรียนแล้วแบบเด็กประถมในโรงเรียนของสมุดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เคยมีไหมเคยเห็นไหมโหใหญ่มากเลยเนี่ยตัวเข้าไปได้เลยเนี่ย
ใช่ เออ เฮ้ย อันนี้มันอันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเอาเอาหลาย
ใหญ่มาก
ๆ ซองมาเย็บต่อกัน เธอเธอ
ปังมาก
แบรนด์อาลีด้วยนะจ๊ะ ก็คือมีการเรียกว่าแบรนด์ของ
นี่
Scrap Shop ตัวเนี้ยมันมีการ
ใช่
collab กับแบรนด์อื่น ๆ ด้วยอย่างอันนี้ก็ collab กับ
อือหือ
collab กับแบรนด์อาลี
ใช่
ใช่ค่ะเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ฟุตบอลประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่อย่างที่เราบอกกันไปนะครับก็ไปดูที่ร้านได้เลยหน้าร้านเต็มไปหมดนะครับเว็บไซต์ก็ไปดูได้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับสามารถที่จะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้นะครับจะลองใช้เนี่ยมันก็มีหนึ่งช่องทางที่สามารถรับได้นะครับคือการใช้แอป
ใช่ค่ะ
ECOLIFE นั่นเองนะครับจะมีส่วนของการ redeem นั่นเองใช่ไหมพี่ลิลลี่
อือฮึ ถูกต้องค่ะ ก็คือทาง ECOLIFE App ของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จากร้าน Scrap Shop จำนวนมากนะ ไม่ใช่แค่เป้ใบนี้หรือว่าที่ใส่ iPad เพียงอย่างเดียวนะคะ ใครที่มี Eco Point เนี่ยสามารถที่จะเข้ามากดแลกกันได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์ Scrap Shop แล้วก็แอปพลิเคชัน ECOLIFE ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อันนี้มันอะไรลง
มันลง เออ
อุ้ย
บันไดขึ้นบันไดขึ้น อีเหี้ยคูเลสเบีย
<laughs>